ข้าวโอ๊ตมีประโยชน์อย่างไรต่อผิวหนังของเรา สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับหมอกิ๊กแพทย์แผนไทยนะคะ วันนี้คุณหมอจะพามาทำความรู้จักกับประโยชน์ของข้าวโอ๊ตกันนะคะ ข้าวโอ๊ตเป็นธัญพืชที่อุดมไปด้วยเส้นใยของอาหารและโปรตีน ทั้งนี้ยังมีสารสำคัญเช่นฟอสฟอรัส วิตามินอ ีและวิตามิน บี หนึ่ง นะคะ ซึ่งสารสำคัญเหล่านี้มีความจำเป็นต่อร่างกายของเราช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งประโยชน์ของข้าวโอ๊ตมีดังนี้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือ ช่วยป้องกันการสูญเสียน้ำ เก็บความชุ่มชื้นให้กับผิว ปรับสภาพผิวของเราไม่ให้ผิวหนังของเราแห้งกร้านจนเกินไปนะคะ อย่างที่สองนะคะก็คือ ช่วยลดอาการอักเสบบริเวณผิวหนัง ลดการระคายเคืองซึ่งเหมาะกับผู้ป่วยโรคผิวหนัง อย่างสุดท้ายเลยนะคะ ในข้าวโอ๊ตจะมีสารซาโปนิน ซึ่งจะช่วยผลัดเซลล์ผิวของเราอย่างอ่อนโยน จึงนิยมนำมาทำเป็นสบู่ ครีมบำรุงผิวเป็นต้นนะคะ